พ่อใหญ่บุญเราตายแล้วเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ มาหาเซียนนกเขาใหญ่นะครับ ทางฝั่ง โนนสังนะครับ วันนี้นะครับดันด้นมากับจันแหลมนะครับ ผมวันนี้มาเจอเซียนนกเขาอีกหนึ่งท่านนะครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อชื่อพ่อ
พ่อสมพร
พ่อสมพรบ้านอะไรพ่อนี่
บ้านหนองนกเขียน
บ้านหนองนกเขียน
ครับ
โอ้โหบ้านนี้ผมได้ยินชื่อตั้งนานแล้วนะว่าเป็นบ้าน เซียนนกที่เยอะใช่ไหม
ครับ
บ้านนี้
แต่ก่อนนั่นเยอะเล่นนกเยอะ
ครับ
แล้วพวกที่เล่นไปเยอะๆก็ตายไปกับป่วยก็มี
ครับตอนนี้เหลือประมาณกี่เจ้าพ่อ
ก็เหลือ อยู่ประมาณที่เล่นอยู่เดียวนี่ก็ 2-3 เจ้าละครับ
โอ้แสดงว่าหายไปเยอะแต่ก่อนเป็นไงพ่อเยอะสุดประมาณกี่ค่ายแต่ก่อน
หายเยอะครับ 6-7 พอแล้วครับแต่ว่าก้นแจพ้วกเขาขึ้นต้นไม้พวกนั้นก็
โอ ก็คือเลิกแล้ว
เพิ่นเลิกเล่นเลิกแล้ว
ครับตอนนี้พ่อปีนหรือยังไงนี่
บ่ใส่ไม้ครับใส่ใบเสาครับ
โอ้ใช่ไหมเศร้า
แต่ก่อนใส่ปีน
อ๋อแต่ก่อนปีนอยู่แล้วนะครับบ้านเรานี่อีสาน
ครับ ครับ
ส่วนมากจะใช้ปีนใช่ไหมพ่อส่วนมากอีสานบ้านเรานี่
แต่ก่อนปีน ครับครับแต่ก่อนก็ปีน
ยุคพ่อเป็นวัยรุ่นนี่เป็นยังไงมีรู้จักเศร้าหรือยัง
ยังครับยัง
ปีนอย่างเดียว
ปีนอย่างเดียวครับ
ครับ
แถบบ้านหนองเมก บ้านนี่พวกผมก็ไปกับสายปีนไปกับพ่อใหญ่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปนี่
ครับ อ๋อครับนี่บ้านหลังข้างๆนี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยบ้านหลังนี้แหละครับแต่ว่าเพิ่นเสีย
เราเล่นนกด้วยกัน
เล่นนกด้วยกันแต่ก็เล่นน้ำเพิ่นล่ะที่แรกหัดเล่นน้ำเพิ่นล่ะ
ครับ อืม
ผมก็บ่ได้เล่นนกมา
ครับ
โดนดอกผมก็เล่นมา 6-7 ปีนี่แหละครับ
โอ้เพิ่งเล่นประมาณ6-7 ปี
ครับ ครับครับ
โดยประมาณ
ครับ
นะครับผมพ่อได้เรียนรู้กับ
ก็เรียนรู้กับเพิ่นนั่นแหละครับ
พ่อที่ เอา
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพ่อตาอีกคนนึง
ครับมีสูตรดีๆไหมท่านทิ้งไว้ให้ไหมพ่อ
ก็บ่มีหรอกครับผมเล่นไปตามธรรมชาติครับ
ไม่แต่ก่อนนี้ท่านมีสูตรดูของท่านไหม
ก็บ่รู้นำเพิ่นแต่ว่าผมก็บ่เคยถามเพิ่นนะก็เพิ่นไปเฮ็ดแบบใดผมก็เฮ็ดตามไปซื่อนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็บ่เคยถามว่ามีสูตรหยังบ่บ่มีสูตรหยังบ่นี่ผมก็บ่เคยถาม
แล้วก็ท่านไม่ได้เล่าให้อะไรฟังเลย
บ่ครับ บ่ถามก็คือบ่บอกนะ
โอ้ครับ
ครับ
แต่พ่อสมคิดว่าแกจะมีสูตรไหม
มีครับมี
คิดว่ามีแน่นอน
ครับแต่ว่าผมก็บ่เคยถามเพราะว่าเพิ่นก็เคยถามผม
ครับ
แต่ว่าผมบ่เคยถามเพิ่นคืนเท่านั้นล่ะ
โอ้
ผมก็เรียนไปตามนั่นล่ะ
ครับ
ก็เรียนรู้ไปซื่อๆนะครับแต่ก่อนก็เรียนรู้ไปแบบ
ครับ ครับ
ฝึกไปน้ำเพิ่นนั่นล่ะฝึกไปก็ที่แรกก็เอานกเพิ่นนั่นล่ะไปต่อ
ครับ
พอแต่ไปต่อปั๊บผมก็เลยติดใจ ผมก็เล่นมาเลยตลอดมาเลย
โอ้
แต่ก่อนก็ว่าง 3-4 ปีขึ้นหลังนี่ก็3 ปีนี่ ผมก็เคยใส่พวกด่างนกนี่แหละครับ
โอ้กลางตาข่ายพูดง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับกลางตะข่าย
ครับ เป็นไงนกกลางตาข่ายขึ้นดีไหมพ่อ
กา
เลี้ยงขึ้นดีไหม
มันก็ตัวขึ้นตัวบอแล้วครับ
โอ้เหมือนกันกับนก เหมือนกันกับนก
ก็เหมือนกับนกตอได้แหละครับครับมันก็เคยพวกเฉลยนี่แหละ
ที่เราต่อมานะครับ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ระหว่างนกติดตาข่ายเอามาทำนกต่อ10ตัวกับนกที่ต่อได้10ตัวอันไหนได้เยอะกว่ากันพอระหว่างต่อกับกลางตาข่ายเนี่ย
ต่อแล้วครับสายต่อแล้วครับ
สายต่อ10ตัวน่าจะเป็นต่อสักประมาณกี่ตัวพ่อถ้าต่อได้
สายต่อ จะต่อได้ก็ประมาณ
10ตัวให้ตีกี่ตัว
ให้ตีไปจัก6 หรือ 7แหละครับ
ถ้ากลางตาข่ายล่ะ10 ตัวได้กี่ตัว
กลางตะไคร่นี่ก็10 ตัวนี่ก็สิประมาณ3 ตัวหรือ4 ตัวแล้วครับ
โอ้เพราะว่า
ตัวว่ามันสิเป็นตัวเมียหลายกว่าตัวผู้
อ๋อมันจะเป็นแบบนั้น
ครับเพราะว่ามันดังติดไข่เนาะตะเหลี่ยม
ให้พ่อผม โอ้ เราไม่รู้เลยว่า มันจะเก่งหรือไม่เก่งอะไรเสียงอะไร
กาสูตรที่ว่าเป็นนกผู้นกแม่นี่ก็ถามเพิ่น
ครับ
แต่ก็เคยพลาดคือกันครับ จับตูด
ตะเกียบตูดนี่
ครับ ก็เคยว่าตะเขียบตูดนี่ที่เป็นตัวผู้
ครับ
ตะเกียบหางเป็นตัวเมีย
แล้วพ่อจับดูเป็นไง
บาดผมจับเบิ้งแล้วว่า ตะเขียบตัวนั้น
ที
มันห่างแต่มันแข็ง ผมก็เลยเลี้ยงไว้
ครับ
แต่เพิ่นก็
สรุปแล้วเป็นตัว
สรุปแล้วก็เป็นตัวผู้คือเก่า
โอ้ห่างขนาดไหนพ่อประมาณนิ้ว
ก็บ่ถึงนิ้วหรอกครับ
ครับ
ก้อยเข้าไปยังบ่หลวมเลยครับ แต่ว่าไอ้ตัวเมียแท้นี่ก้อยเข้าไปนี่หลวมเลย
คือไม่โดนตะเกียบเลยใช่ไหมพ่อแบบหลวมลงไปเลย
บ่ครับบ่ รวมลงไปเลย
อันนั้นชัวร์ 100%
100% ครับ
ตัวเมีย
ครับ
โอ้
กับที่เขาเจ้าว่าถอนขนเบิง
ครับ
ขนปีก
ครับ
แล้วมาเบิงว่าไปปีกไอ้ไปเงาปีกมันน่ะ
ครับ
มันสีดำสิเป็นตัวผู้ แต่ผมก็บ่มั่นใจ
ครับ
เพราะว่าผมก็เอามึงเลยตัวใดเป็นตัวผู้กูก็เลี้ยงตัวแม่กูก็ปล่อยไปผมก็ว่าเท่านั้นนะ
เอาง่ายๆอย่างนั้นเลย
ครับ ผมก็ไปเล่นไปตาม
ครับ
ผมถนัดของผมล่ะไป
ครับโอ้แล้วทีนี้ ตั้งแต่เล่นมา5-6 ปีนี่ พ่อได้เคล็ดลับดีๆไหม
บ่มีครับบ่มีเคล็ดลับเลย
เอาแล้วเลือกยังไงทีนี้เลือกนก
เรียกนกผมก็เรียกตัวใดมันสวยเนี่ยถือตาผมผมก็เอาเลี้ยงไว้
ขันดีขันเร็วอย่างนั้นแล้ววะ
ขันดีขันเร็ว
เน้นดูตัวนกเลยว่าขันดีขันเร็ว
ครับ ขันดีขันเร็วคือผมเลี้ยงไว้ถ้าเป็นเดียนผมคือบ่เลี้ยง
ฮะยังไงนะพ่อ
ถ้าเป็นเดียนถ้าเลี้ยงไว้เป็นเดียนบ่ขันบ่หยังผมคือบ่เลี้ยง
ปล่อยเลย
ผมก็เอาเขากงใหญ่เขากงใหญ่กับเลี้ยงอยู่แต่ว่าหังบ่แม่นเลี้ยงแบบใส่กรงนี่แต่ว่าใส่กรงใหญ่ร่วมไว้
โอ้หมายถึงว่าแยก
แยกใส่กรงใหญ่ไว้
จากกรงใหญ่แล้วเอาไปใส่กรงรวม
ครับ
มันจะขึ้นไหมพ่อทีนี้มันจะขึ้นไหม
บานี้ก็เวลามันขึ้นเนี่ยมันสิสู่หมู่ ผมก็จับมา
โอ
นี่สินะ
้ แต่ว่าต่อมาแรกๆคือใส่กรงเดียวอยู่
ครับใส่กรงเดียว
ถ้ามันไม่ขึ้นไม่ขันแล้วเอาใส่กรงรวมเลย
ครับผม
โอ้อันนี้ของสูตรผสม
มันก็ต้อง ครับ
ครับครับอันนี้ก็ถือว่าได้
แต่จับ
นกประมาณกี่ตัวพ่อตอนนี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดมันก็ประมาณ10อยู่10อยู่บ่
โอ้
นกหลายตัวน้ำแห้งหลายตัวแล้ว
แม่นเอาน้ำแห้งเพราะว่าไปมันล่มเมื่อคืนนี่แม่
<laughs> ครับ
ตัวนั้นพอแดงซ้อมนี่
นะเอามันโยงสั้นละตัวนั้น
เดี๋ยว <laughs> นกต่อกี่ตัวผสม
สี่ตัวครับ
สี่ตัว
มันมีอยู่1 2 3ตัวนั้นแล้วก็4ตัว
ครับ
ผุ่นฟังผุ่น
ครับ
พอเดี๋ยวเบิ่งงาม
ครับเป็นนกตีนภูนะพ่อเนาะเป็นนก
นกผู้ครับนกผู้
ครับนกภู
นกผู้มาทุกตัวเรื่องผม ผมไม่เคยไปต่อแถวโคกผมไปบ้านคาดอนเข็มเทียนึง
ครับ
บ่ได้ ผมก็เลยบ่ไปเพราะว่ามัน
<laughs> ต่อยาก
ต่อยาก ผมบ่มักคันว่าต่อยากๆหรอก
ครับ
ก็ไปก็พวกไอ้หัวจักตะแม็กบ่
ยังไม่รู้จักพ่อ
อันนี้ก็แก้กระเด็นอยู่แต่ว่าเป็นเด็กหนุ่ม
อ๋อครับ
เด็กหนุ่ม
ก็ มีแต่นกภูนะครับ
แต่ไอ้นั่นมันเอามาแบบถ้ามันถูกใจมันก็เอามาเลยนะซื้อมาแบบซื้อมาเลย
ครับ อ๋อ
2,000 3,000 นั่นสิแกได้ซื้อมาเลยนะ
เป็นนกต่อมาเลย
เป็นนกต่อมาเลย
ไม่ต้องมาเลี้ยงฝึกเอายุ่งยาก
บ่ แล้วก็ต่อได้ก็บ่เคยเลี้ยง
ถ้าไม่ถูกใจจริงๆ
ถ้าผู้ใดอยากได้คือ แบ่งเขาไปเลย
อ๋ออันนี้จะเป็นสายที่ว่าเล่นสนุกเฉยๆ
ครับเล่นสนุก
ครับต่อเอาความสนุกสนานเฉยๆครับเพราะว่าไม่ฝึกไม่คัดนกใหม่อยากได้ซื้อนกต่อเลย
สงสัยจะเป็นแบบนั้น ครับ
ครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งสายนะครับที่ไม่ต้องการนกเฉลยเลี้ยงแต่ว่าต้องการแค่ว่าให้เหยียบให้สนุกสนานเท่านั้นเป็นเกมกีฬาที่แบบว่าผ่อนคลาย
ครับครับครับ ครับครับ
เนาะผสม
แต่ว่าผมนี่เล่นแบบ คัดเอาอย่างเดียวเลย
ต้องคัดอันนี้คือ
สายต่อคัดเอาอย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็พักนี่บ่ค่อยถ้าปีใหม่มาเนี่ยบ่ค่อยได้ออกครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันก็ยากไปหลายด้านมีการมีงาน
อ๋อมีงานเยอะ ครับแล้วก็นกก็ต่อยากช่วงนี้นะพ่อเนาะ
ครับแล้วนกช่วงนี้ก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใดดอก
ครับไปต่อก็ส่วนมากจะพลาดซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ
ถ้าไปก็พ่อเสียค่าน้ำมันไปซื่อๆมันยังบ่มีรายได้อยู่
<laughs> เออ
จะเห็นคลิปมานี่ก็จังอยู่เด้
เปลืองเฉยๆครับ
แต่จะเบิ่งคลิปอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าผมก็บ่เคยดอกแต่ว่าผมเบิ่งซื่อๆผมเบิ่งซื่อๆแบบว่าผมเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกโทรศัพท์มัน
ครับ ครับ
อารมณ์ดีผมก็เอามานอนเบิ่งอยู่อู่นี้เท่านั้น
ครับผม ก็ถือว่าพ่อสมนี่เพิ่งเล่นนก ประมาณ5 6 7 ปีนะพ่อเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
หลงรักไปแล้วเรียบร้อยให้ปล่อยไหมพ่อ
ครับครับครับ ก็ จะ
คิดว่าจะเลิกไหม
บ่ครับบ่เลิกแล้วครับ
<laughs> ไม่เลิกแน่นอนเนาะติดแล้ว
ตายายเมื่อกี้นี่ก็ว่าหนวกหูก็หนวกหูไปหม่องไม้
นวกหู <laughs> ไล่เมียแล้วนะครับ
เจ้าหนวกหูก็กลับขึ้นมาว่าซั่น
อาจารย์แหลมจำไว้นะครับผมถ้าเมียหนวกหูนี่ไล่หนีเลยเนาะพ่อสมเนาะ
ไปอยู่หม่องไม้มันเจ้าขวัญอะไรจะค่อยกลับขึ้นมาว่าซั่น
<laughs> เดี๋ยวยายไปเฉยนะครับถ้ายายอยู่คงไม่กล้าพูดอย่างนี้นะครับ
ว่าได้คือเก่าแล้วผมบ่ได้นอนทอก
เออ
ผมมันคนมักสนุก
ครับ
บ้าอยู่เป็นเคยมันคบกับกู
ครับผมก็
ไม่อยากให้เลี้ยงกัน
นกประมาณแล้วนกต่อ4ตัวใช่ไหมผสม
ครับครับ
นกต่อ4ตัวแล้วก็นกใหม่อีกก็เยอะอยู่เหมือนกัน
นกไม้ก็เยอะอยู่ครับ
มีทีเด็ดอะไรไหมพ่อ
ก็ไอ้นี่มันก็ ตัวมีตัวบอล่ะครับ
ครับ พ่อชอบนกควมหรือว่านกโล่ง
แต่ผมชอบนกโล่งครับ
โอ้พ่อชอบนกโล่งเพราะอะไรพ่อสอบถามเลยทีนี้
ครับ เพราะว่าถ้ามันเฮ็ดมันนั่นมันสิแบบว่าถ้านกเขามามันสิจัดเอาอย่างเดียว
อ่า
มันสิบ่ล่อแบบล่อเล่นนะ
ครับ
มันสิจัดเอาเลยแต่ว่านกผมบ่มีตัวเล็งดอก
ครับ อ๋อ
แต่ว่าไปเรื่อยๆ
ครับคือ
แต่ว่ามีอยู่นกขะล่มก็มีแต่ว่ามันน่ะบ่ค่อยนั่นมันบ่หลายความ
ครับ ครับก็คือสังเกตเลยครับว่าค่ายไหนถ้าเป็นนกคารมก็จะมีแต่นกคารมนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ายไหนที่คัดนกโล่งก็จะมีแต่นกโล่งซะส่วนใหญ่
ครับครับ
นะอย่างเช่นพ่อสมนี่ชอบนกโล่ง
ครับ
สไตล์ไปเรื่อยๆใช่ไหมพ่อไม่ต้องเร่งรีบอะไร
ไปเรื่อยๆครับ ไปแล้ว
พ่อชอบเสียงอะไรทีนี้
ก็โดยมากมันดักเสียงกลางไปหาใหญ่ล่ะหลาย้
เล็กกลางใหญ่ โอ ครับอันนี้
แต่ว่ากับเสียงกลางอยากไปหาที่แก่ๆแน่จักหน่อยก็มี
ครับ นี่ก็คือวันนี้บุกนะครับมาหา อาจารย์ใหญ่นะครับทางโนนสังนะครับวันนี้มาชมนกครับนกก็เริ่มจะ ขันอากาศก็เปลี่ยนแล้วครับพี่น้องเย็นเนาะผสมเนาะ 2-3 วันวันนี้อากาศ
ครับครับครับ 2-3 วันเย็นมันก็ถึงลม
เย็นเลยครับทั้งลมด้วยนะครับมันอากาศจะเปลี่ยนไม่อย่างนี้แหละครับผมแต่ไม่ใช่ลมฝนนะครับเป็นอากาศเปลี่ยน
ครับครับครับ เมื่อกี้นี่ยายเราแง่หมดแดงมันเลยไตมาแต่ว่าพอนี่อยู่นี่ตลอดบ่เป็นหยัง
อ๋อ ครับผม
แล้วก็บ่จ่อนกเด้
เอาแสดงว่ามด
นก หมดอยู่นี่
โอ้มดแดงรู้จักความจังเลยพ่อเนาะ
ก็มันก็ผมก็ว่าอยู่มันก็มาอาศัยกินน้ำน้ำมันนี่ล่ะ
โอ้ใส่กินน้ำกับนกจะหักโอ
ครับมันอาศัยกินน้ำน้ำน้กนี่ล่ะ
ครับผมครับผมถือว่ามดแดงยังไงเอาไปปล่อยที่บ้านหน่อยอาจารย์แหลม
ตอนนั้นมันเป็นจองกุกด้วยจ่าแหลม
ครับเดี๋ยวยังไงคลิปแรกไว้ประมาณนี้ต่อไปจะขอดูนกทีเด็ดของ คุณพ่อสมนะทีนี้
ครับ
ขอดูเลยนะครับขอดูแล้วก็จะขอกลับบ้านด้วย
ครับ ครับ ก็บ่ได้ว่าก็ผมก็บ่ได้ว่าแต่ว่ากันถึกใจก็เอาไปถ้าบ่นั่นกันก็ผมบ่ได้ว่าดอก
<laughs> เอาไว้ประมาณนี้ครับ ครับ นี่ ครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้เช่นเคย
การแบ่งการหยังมันของธรรมดาแม่นบ่ตาแหลม
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับคลิปแรกผมกับพ่อสมนะครับไปก่อนครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ